Bye bye
พี่เล็ก
เจอกันฝั่งโน้น
เดี๋ยวตรงนี้เราสามารถข้ามได้สองแบบคือข้ามด้วยรถกับข้ามด้วยเดิน แต่เดินสะดวกกว่าเราไปเดินดีกว่า
ไป เฮ้ยเกือบไปแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วครับตอน
ตอนนี้เวลา 12:36 น.เรายังอยู่ที่ด่านกันอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ออกไปไหนนะฮะ
เนื่องจากเราต้องเปลี่ยนเอกสารให้กลายเป็นเอกสารท่องเที่ยว เพื่อที่จะเข้าไป ไม่ทำงานนะ
ไม่ทำงาน
ไปเที่ยวดีกว่า
ถ้ามาทำงานมันจะยุ่งยาก
ถ้าทำงานปุ๊บมีตัวเอกสารกับสารที่นี่นั่นมากมายแต่ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวปุ๊บ มาเลยเวลคัม
ที่ตม.ที่นี่บอกว่าให้ทำเอกสารท่องเที่ยวเลยคุณมาเที่ยวจบเข้าได้สบายมาก
เข้าได้สบาย เรามาเที่ยวครับ
เราก็เปลี่ยนจากการทำงานมาเที่ยวนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นแผนโจรกรรมของน้องกบนะครับคือแซงทำเป็นเอามือถือพี่เล็กมาต่อเน็ตให้ แต่จริงๆแล้ว
ปุ๊บปุ๊บเปล่า
รหัสอะไรนะ
6519ตุ๊ดตุ๊ด ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เดี๋ยวเวลาคนอื่นได้โทรศัพท์ไปเดี๋ยวไปล้วงรู้ความลับ แต่ ไม่น่าพ้นมือผมอะตรงเนี้ยตอนนี้เลยอะไม่น่าพ้นมือผมแล้ว อยากรู้เรื่องอะไรเรื่องราวของชายหนุ่ม อุ่นคุณท้วมชายหนุ่มคุณท้วมของเราถ้าเราอยากรู้เรื่องราวของเขา รอเลยครับอ๋อแน่พี่กบ
นี่ครับมาดูว่าเขาเล่นอะไรโอ้โห
รวย โอ้พอได้อ่ะ
เทคนิคในการทำ นี่ดูวิธีการเรียงของเขาปั๊บนี่ The best เลยปั๊บนี่กระจุยกระจาย นี่เป็นบรรยากาศตอนบ่ายนะครับตอนนี้เด็กๆฝั่งตม.นะฮะก็จะข้ามไปเรียนฝั่งกัมพูชากันนี่รถโรงเรียนมารอรับ ตอนนี้3 ชั่วโมงแล้วที่เราอยู่ที่นี่กัน
เราจะอยู่
ไม่ได้ข้ามสักทีนะฮะ
เราจะอยู่นานกว่านั้นครับ
อันนี้พี่ตีก็ให้มาถ่ายรูปใหม่
เขาบอกว่า
เปลี่ย นจากอะไรนะเอกสารทำงานให้เป็นเอกสารท่องเที่ยวซะจบ
เขาบอกว่าต้องรออีกต้องรออีกครับ รออีก2 ชั่วโมง
ฮะ
เจ้านายไปกินข้าวอยู่
ต้องรออีก2 ชั่วโมงเพื่อจะรอเจ้านายเซ็น
ใช่เจ้านายไปกินข้าวอย่างที่บอกไงว่าให้มาก่อนเที่ยง แต่กี้เพิ่งทำเรื่องก่อนเที่ยง เที่ยงแล้วด้วยไม่ใช่ก่อนเที่ยง เลยต้องรอเจ้านายไปกินข้าว
หน้าแห้ง
โนสลา
อันนี้ที่นี่คุณครูก็มารับเด็กๆนะฮะตอนบ่าย
ไอ้ข้างหลังคุณแม่หรือเปล่าครับ
มวยปีไป ใจปีใจปี
ว้าว
នេះបាញ់សូអាជាបាញ់សូលើកមួយ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
បងប្រុសไปเอาสอง
ครับ อันนี้คืออะไรครับ
នេះបាញ់សូ
มันโต มาแล้ว
อุ๊ย อะไรเนี่ยเท่ดีอ่ะ โรงเรียนเท่ดี เอ้ยกดตรงไหนอะแบงค์
นี่เป็นร้านตามสั่งนะครับ เมนูอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบแนววัยรุ่นหน่อย สวัสดีครับพี่ตี ตอนนี้พวกเรามาถึงกันที่กระบงชนังแล้วนะครับ มาเช็คอินที่แรกกันที่ไหนนะครับ เรียกว่าอนุสาวรีย์ มิตรภาพไทยไม่ใช่ไทย <laughs> มิตรภาพ กัมพูชากับเวียดนาม
ครับ
เขาเรียกว่าในสมัยตอนที่แบบ
ตอนปลดปล่อยสงคราม สงคราม
ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้วทำให้ประเทศกลับมาเป็นประชาธิปไตย
ใช่ใช่
นี่แบบคึกคักมากนะครับดู
แล้วของไทยอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อนุสาวรีย์ ไทยกัมพูชา
ยังไม่มี
ได้ร้านยัง
ตอนนี้เราเดินมาพบกับ หนุ่มไทยนะครับ
คนไทย
from
yes คนไทย
Thailand
คนไทย
ได้อะไรมาแล้วครับตอนนี้
ตะวันจรุดไม่ใช่
Beef grill beef grill
beef grill
Beef grill and ปลาร้า
ปลาร้า
มีเอาปลาร้ามาด้วย
ใครจะกินจะแกนะครับ
ไม่มี
จะแกร้องละ
โอ้ยชอบ อ้าวจะแกหมาเหรอ
เฮ้ยนายเห่าอะไรก็จะแก วิ่งดี
ไข่เจียวหมูสับ
โอเค
ๆเอาละมีข้าวเย็นแล้วตอนนี้
มี
ไม่มี
อะไรบ้างอะ
มีเอาผัดค่ะพี่
มีแบบนี้
ค่ะเอาผัด
ผัดใส่อะไรคะ
ใส่เครื่องทะเลก็ได้ แล้วว่าหมู
อ๋อขาหมูมีอยู่
ถ้าไม่กินเนื้อ
แต่ไม่มี
เครื่องทะเล
ไม่มีนี่เลย
ที่เราเช่า เขา
แล้วถ้าเกิดปีที่มันเปิด
นี่มันเปิดเขาจากเรา
ไทยกับแม่ค้า
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ อาหารวันนี้เท่าไหร่ครับพี่เดีย
อันนี้นะครับอาหารของเรา 90,000 ครับนี่ฝีมือ
86,000 86,000
86,000เหรอ ที่เล็ก
87,000
87,000 87,000 ทอน อร่อยมากวันนี้
อร่อยมาก
กิน
ที่สำคัญคือไข่เจียวหมูสับ
คือถ้ามาที่
คนนั้นยังไม่ คนนั้นยังไม่จบ
ถ้ากำปงชนะนะครับ มาตรงหน้าเซเว่นเลย
ครับ
กำลังจะเปิดแล้วนะครับมาร้านนี้เลย
เปิดเดือนหน้า
เขายังให้ขายใช่ไหมพอเปิดแล้ว
เขายังไม่ขายเขาไม่เขาให้เลื่อนไปนู่น
อ๋อ
ขยับไปหน่อยเดียว
ขยับไป
ตรงธนาคารนะครับบริเวณตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
มันមានឯករាជ្យកំពង់ឆ្នាំង
อีอาเกนอีกรอบ
មានឯករាជ្យកំពង់ឆ្នាំង
เปลี่ยนไอกระเรียด
เนี่ยกันเลส
กำปงชนัง
ตรงธนาคารเนี่ยนะครับ
<laughs> แล้วไอ้เมื่อกี้เนี่ยเมียนไอกระเรียด
นะครับใช่ไหมธนาคารอะไรนะอาริดานะครับ
นี่เก
เอซี
ลีดา
แอซีดา
เออ
ให้ชัดครับ
<laughs> ตลกแล้วตลกกินฟรีแล้ว
ทอดไข่ที่บ้านเลยสบาย
ที่ไหนอะ
ส่วนมาก ร้านสองร้านนี้ดัง
ตอนเช้า
ร้านค่ะร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยว ข้าวอะไรก็มี แล้วก็ตอนเช้า
เส้นนี้นะครับไปพนมเปญ
ไข่ไข่
เขามีโต๊ะนั่งด้วยนะ
มีโต๊ะนั่งด้วย
ข้าวเหนียวเปียกไหม
กล้องมาแต่กู กล้องมา กล้องมาสลาม
<laughs> ไหนกบไปไหนละเห็นบอกจะกินขนมหวาน
ไม่กินไม่ได้นะไม่กินไม่ได้นะ
เห็นบอกที่นี่แบบกะทิขาว บอกร้านนี้กะทินะกะทิขาวมาก
กะทิหมดพอดี
กะทิบดพอดีเลย กะทิขาวๆไม่มีมีแต่คุณแม่อยู่ตอนนี้
แบงค์สาคูกับข้าวโพด
อันนี้
กะทิหมดก็ต้องแบบนี้
หมดแล้ว
อันนี้กินได้ไหมต้องใส่กะทิไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
กินเลยเอาสองชิ้น
โอ้โห คนนี้แหละ
นี่
เห็นไหมโนกะทิ
นะ
เพราะตอนเด็กๆกินก็จำความได้ว่าไม่ได้ราดกะทินะ
ใช่ถึงขนาดจำความได้เว้ย
หรือว่าที่นี่เขาทำแบบไม่หวาน
เอานั่งนี่แหละนั่งไหม
นั่งครับ
นั่งนั่งนั่งครับ
เอาจริงๆกบจริงๆร้านนี้จะมากินเพราะอะไร
คือแบบเดินผ่านแล้วมันน่ากินมากนะ
ช้อนแบงค์หยดใจแล้ว
เมื่อตอน3 ทุ่มอ่ะ
ตอนนั้นกะทิไง กล่าวว่าจะมีกะทิตอนนั้นกะทิยังมีอยู่
พลาดเลย